สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ แม่ๆมาพบกันอีกแล้วหลังจากห่างหายกันไปนานเลยนะคะ หลังจากห่างหายกันไปนานเป็นเดือนๆเลย มาอีกแล้วนะคะแม่ๆพอดีว่า ธุระเยอะเหลือเกินค่ะแม่ๆเลี้ยงเจ้าตัวเล็กเลยไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์นะคะ ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปเลย วันนี้คิดถึงค่ะ คิดถึงลูกค้า คิดถึงนานแล้วว่าจะทำคลิปก็ไม่ได้ทำสักทีเนาะวันนี้มาแล้วนะคะ กับสวนเกตนรินทร์บอนสีนะคะ มีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 80 แล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อ โทรมาเลยที่เบอร์ 093 290 7933 ค่ะ 093 290 7933 เบอร์นี้โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้นะคะแม่ๆใครสะดวกโทรโทรเลย ใครไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์ได้นะคะ เลือกได้เลย มีทั้งแบบโอนเงินและแบบเก็บเงินปลายทางนะคะแม่ๆใครสะดวกจ่ายเงินที่หน้าบ้านก็บอกเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าใครสะดวกจะโอนเลยก็โอนได้นะคะ ค่าจะส่งเหมาเหมา50 บาทแบบโอนเงิน ค่าจะส่งเหมาเหมา50 บาทแบบโอนเงิน เก็บเงินปลายทางค่าจะส่งเหมาเหมา70 บาทนะคะแม่ๆเก็บเงินปลายทางค่าจะส่งเหมาเหมา70 บาทค่ะ ซื้อกี่ต้นก็ได้จ่ายค่าส่งเพียงครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย คิดถึงทุกคนเลยนะคะ หนูคิดถึงทุกคนเลย แต่หนูอยากมาไลฟ์ตั้งนานแล้ว อยากมาทำคลิปตั้งนานแล้ว แต่หนูไม่มีเวลา คือถึงมีเวลามาลงคลิป เดี๋ยวไม่มีเวลาแพ็คค่ะแม่ๆช่วงนี้ยุ่งยุ่งเลยนะคะ ตอนนี้มีเวลาแล้วนะคะ ก็มาทำคลิปกันนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อันนี้เลยมาเปิดที่ต้นนี้เลย ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นไม้ของสวน ลูกไม้ของสวนนะคะแม่ๆต้นนี้ หนูตั้งชื่อไว้ในใจแล้วว่าเป็นวิมานแก้วมณีนะคะ แต่ยังไม่เป็นทางการ หรือใครอยากจะเก็บก่อนได้เลยเอามาแบ่งปันนะคะ จะมีความเป็นแบบว่ามีประกายแบบทองทองเหลืองๆด้วยนะคะ แม่ๆแดงชมพูน้ำตาล โตขึ้นเขาสวยมากๆนะคะแม่ๆอันนี้ก็ต้นโตแล้วนะคะ ล้นกระถางสี่เลยนะคะ150 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ใหม่นะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเปิดตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะแม่ๆหรือใครอยากเก็บก่อนก็ได้นะคะ150 บาทนะคะ เป็นไม้ของสวนเกตนรินทร์นะคะแม่ๆ ตอนนี้หนูใช้ชื่อไว้ว่าวิมานแก้วมณีก่อนนะคะ เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยใครรักใครชอบต้นนี้นะคะ สีสวยค่ะแม่ๆ150 บาทนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางบุ้มบึ้มได้เลยค่ะ ต่อไปมาต้นนี้เลย องค์หญิงทอฝัน แจ่มมากค่ะแม่อันนี้หน้าไม้อย่างแจ่มเลย ป้ายแจ่มชัดมากเลยนี่ มี1ต้นนี้ มี2ต้นนี้ แล้วก็มี3ต้นนี้ค่ะ กระถางละ50 บาท องค์หญิงทอฝันกระถางละ50 บาท หน้าไม้ป้ายอย่างแจ่มอย่างสวยเลยนะคะ50 บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้ปิ่นปทุม60 บาท ปิ่นปทุม60 บาท สวยมากค่ะแม่ สวยมากเลยนะ สวยเลยปิ่นปทุม60 บาท ใครรับนะคะ ต่อไป ช้อนซับค่ะแม่ ช้อนซับนะคะ เอาไป80 บาท เขาขายกันหลักร้อยนะคะแม่ อันนี้เป็นช้อนแบบหน้าตาสวยแล้วนะคะ นี่เลยสวยมากเลยน่ารักมาก หนูชอบมากเลยนะคะ ชื่อเป็นมงคลมากค่ะ อันนี้ช้อนซับนะคะ นี่เลย80 บาท ปกติขายอยู่120นะคะ ต่อไป เศรษฐีเงินล้าน สวยๆเลยค่ะแม่ๆอันนี้เอาไปใส่กระถาง เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ได้เลยนะ เอาไปเปลี่ยนสักถ้า6มันก็จะล้นไป หนูแนะนำถ้าเอาไปเปลี่ยนให้เปลี่ยนเป็นไซส์8ไว้เลยนะคะ กระถางสัก8นิ้วไว้เลยค่ะ ป้ายสวยนะคะ เศรษฐีเงินล้านป้ายสวย100 บาท100 บาท ไม้อยู่ในกระถาง4นะคะแม่ๆแต่คือล้นแล้วก็สวยสีสวยเลย100 บาทค่ะ100เดียว ปกติ100กว่านะแม่นะอ่ะ100เดียวป้ายสวยค่ะ ป้ายชัดด้วยนะคะ มีแค่3ต้นนี้นะคะ สวยมากนะคะ ต่อไปแล้วก็มีพันดาว พันดาวอันนี้โตเลยนะคะแม่ๆ100 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว เอาไปตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลย100 บาท ต่อไป มังกรทองกระถางละ60 บาทก็โตแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้ว สีแจ่มเลยค่ะ สีแจ่มแจ่มเลย ดูขนาดต้นนะ นี่ มังกรทอง นี่เลย60 บาท มังกรทองสวยๆค่ะ แล้วก็ต้นนี้เลย ต้นนี้สวยมาก เขาเป็นไม้ก้านดำ ไม้ก้านดำก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะแม่ๆว่าเป็นไม้ที่ก้านแข็งแรง ใบก็หนาๆแข็งๆนะคะ แล้วเขาจะมีความมันเงา ใบมันเงามากๆเลย เจ้าพญาดำรงราชานุภาพนะคะ ไซส์ก็โตแล้วนะคะแม่ ต้นเดียว60 3ต้น150 150อันนี้ไซส์โตนะแม่หนูไม่ได้เปลี่ยนกระถางคือไซส์โต สูงเท่าๆขวดน้ำมันได้แม่เกือบเท่าขวดน้ำมันหรือประมาณนั้นนะคะความสูง เขาโตแล้วเพราะว่าหนูปลูกไว้นานแล้วนะคะกระถางแบบนี้หนูปลูกใส่กระถางแบบนี้ไว้นานแล้วค่ะแม่ นี่เลย ป้ายทุกต้นนะคะ60 บาท3ต้น150ไซส์โตไปทำแม่พันธุ์ได้ อันนี้ก็ไซส์โต อันนี้ ชื่อว่าสาวนครชัยศรีดูหน้าไม้ก่อนค่ะ ไซส์ใหญ่เลย โตใหญ่60 บาทค่ะแม่ เขาเป็นไซส์ใหญ่หมดแล้ว เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ60 บาทนี่ติดด่างป้ายทุกต้นค่ะแม่แม่นี่ สาวนครชัยศรีนะคะ ต่อไป อันนี้ชื่อว่าเทพคีรีเทพคีรีอันนี้เหมือนกับว่าแผงชมพู แผงชมพูค่ะแม่แม่ เอาไป60 บาทเทพคีรีแผงชมพู60 บาทสวยนี่เลย เทพคีรี แม่ดูใบการเป็นไม้กาบนะคะสวยมากค่ะแผงชมพู60 บาทมี2ต้นนะคะ แล้วก็มิโดริไปที่มิโดริค่ะแม่แม่ มิโดริเอา60 บาทพอค่ะปกติหนูขาย100เนาะ120 100เดียวด้วยเนาะอันนี้เอา60 บาทแล้วความป้ายสวยมิโดริ60 บาทใครจะเอาไปทำแม่พันธุ์เมื่อก่อนเขาราคาแรงเนาะตัวนี้ เมื่อก่อนตอนที่เขากำลังดังๆราคาแรงมาก ใครอยากเก็บได้นะคะแม่เขาจะมีความป้ายแบบนี้ ด่างป้ายแบบนี้มิโดริ60 บาทเองแม่แม่สวยด้วยป้ายด้วยนะคะหน้าไม้สวยเชื้อแม่เชื้อพันธุ์สวยนะแม่นะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ของสวนนะคะแม่แม่ลูกไม้ของสวนเลยยังไม่เคยปล่อยออกนะคะตั้งชื่อว่าพารวยอยู่นะคะแม่ หนูเรียกว่าพารวยก่อนนะคะแม่หนูเรียกไว้แต่หนูยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะหรือว่าใครชอบนะคะหน้าแบบนี้เลย หน้าแบบนี้เลยออกน้ำตาลอมส้มแบบนี้เลยแดงๆชมพูแบบนี้เลยค่ะแม่150 บาทนะคะ150 บาท วันนี้หนูจะมีลูกไม้ของสวนมาเปิดอยู่2ตัวตัวแรกคือที่ตั้งชื่อลอยไว้ว่าวิมานแก้วมณี กับต้นนี้เรียกกันไว้ว่าวาสนาพารวยหนูเรียกไว้อย่างนี้ก่อนนะคะแม่ยังไม่ได้จดเป็นทางการนะคะแต่หน้าไม้นิ่งและสวยมากนะคะเผื่อใครชอบ150เป็นไม้เปิดตัวค่ะแม่เป็นไม้เปิดตัวนะเผื่อใครชอบนะคะนี่เลยเขาจะมีความแบบว่าความเข้มความคมนะคะ แล้วก็มีความด่างป้ายนะคะ นี่เลย กระถางละ150 บาทนะคะ ต่อไป มาปิดท้ายที่ตัวนี้ก่อน นะคะต้นนี้ชื่อว่าสีเลิกงาม สีเลิกงาม เอาต้นละ60 บาทตอนแรกหนูขาย3ต้น200อันนี้หนูให้3ต้น150ถ้าต้นเดียวเดียวถ้าซื้อต้นเดียวต้นเดียวก็60 บาทนะคะแม่ๆโตแล้วนะคะ ใบอาจจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะคะ ไม่มีผลอะไรนะคะนี่เลย ใครรับ3ต้น150แต่ถ้าใครซื้อต้นเดียว60 บาท ไลฟ์ก่อนนู้นที่ล่าสุดนู้นขาย3ต้น200นะอันนี้3ต้น150ค่ะแม่ๆเดี๋ยวคลิปนี้หนูมาลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแม่เดี๋ยวหนูคัดไม้สวยๆมาฝากแม่ๆใหม่นะคะ ฝากกดติดตามหนูด้วยใครชอบต้นไหนก็โทรกันเข้ามาเลยที่เบอร์ 093-290-7933 มาช่วยอุดหนุนกันนะคะหรือว่ามีแล้วก็ อุดหนุนกันอีกก็ได้หรือว่ายังไม่พร้อมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดติดตามหนูด้วยนะคะเดี๋ยวมีไม้สวยๆมาอัปเดตกันนะคะคิดถึงทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้หนูต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ๆพ่อๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ